แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับ Social Today ในวันนี้ก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอยากที่จะไปโรงเรียนจัง คือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการเรียนออนไลน์ไง
ใช่
อ๋อ แล้วตอนนี้เด็กนักเรียนก็อยากไปโรงเรียนจังแต่จะไปในรูปแบบไหน
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ไปเรียนกันค่ะ
โอ้ยอยากไปเรียนน่ะ ฝนตกน้ำท่วมฉันก็จะไปเรียน ฉันไม่อยากจะเรียนออนไลน์แล้ว
มันต้องยังไงดีล่ะเนี่ย
<laughs> ที่บ้านไม่มีเรือเหรอ
คุณอ่ะพูดกันตรงๆเลยนะตอนนี้คือมันเกิดอุทกภัยเยอะมากนะคะคือไม่เชิงอุทกภัยหรอกแต่ว่าฝนเนี่ยมันท่วมหนักจากพายุโซนร้อน
อ่ะใช่ น้ำขังไงน้ำรอระบาย ก็รอระบายอยู่ได้ไงยังไม่ระบายอ่ะ
อ๋อมันก็เลยท่วมขึ้นมาจนถึงน้องสามารถว่ายได้อะพี่ก็คิดเอาละกัน
เออ ใช่
คุณคะนี่เป็น Social Today ที่ <laughs> อยากให้เราออกไปว่ายน้ำเลยเหรอ
เอ๊ะทำไมมีแมวอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
อันนี้ไม่น่าใช่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
หน้าตาคนหลังคล้ายพี่ส้มเหมือนกันนะคิดว่าไง
เฮ้ยเหมือนฉันด้วยเหรอ
<laughs>
<laughs> เออจะว่าไปก็คุ้นๆเหมือนเห็นตัวเองอะเนาะเออเหมือนเห็นตัวเองหรือเปล่าน้องเฟิร์น
ตัวเหลืองๆเขียวๆน่า
เออ เอาน่ารักใช่ไหม
รัก อ่ะเหตุการณ์นี้ค่ะ Social Today นะคะเขาก็ออกมาทำคลิป อยากไปโรงเรียนจังเลยอะฝนตกมันยังไงอะ
อุ้ยจะปอดบวมก่อนหรือเปล่าเนี่ยกว่าจะไปถึง
เขาก็เลยออกมา ว่ายน้ำมันซะเลยไหนๆก็อยู่อย่างนี้แล้วเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้เขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
เออ ว่ายน้ำหรือดิ้นในน้ำดูก่อน
ก็ไหนๆไหนๆน้ำก็ ยังไงรอการระบาย
เออลองการระบายไปก่อน
รอระบายนานไปนิดนึงไม่ไหวแล้วมันต้องไปเรียนก็ว่ายมันไปซะเลยเป็น
เออ
merman ว่ายไปเลย
ไม่ใช่ mermaid นะ merman
ไม่ใช่ mermaid เป็น merman ว่ายจากบ้านไปโรงเรียนแล้วคิดดูดิระยะทางจากบ้าน ไปเรื่อยๆเลิ่กลั่กแล้วนะคนที่เดินถือร่ม <laughs> น้องอะไรกันก่อน
ไม่คือยืนก็ได้ไงในขณะที่คนอื่นก็ยังถือร่มยืนอยู่น้องนี่คือว่ายละว่ายละเออ
น้อง น้อง อะไรกันก่อน นี่คือนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติในอนาคตอย่างแน่นอน
เห็นแววเห็นแววเลยทีเดียว
อันนี้ก็คือมาถึงห้องเรียนปุ๊บ เฮ้ยเรียบร้อย
เออโอเค
ตัวเปียกชกเลยทีเดียวแล้วหนังสือในกระเป๋านี่มันยังจำเป็นอยู่ไหม
อ๋อถ้าเป็น merman ก็น่าจะมีพลังวิเศษนะไม่เปียกไม่เป็นไรเออพอขึ้นจากน้ำสะบัดเลยแห้ง
หนังสือเรียนนี่ไม่จำเป็นแล้วใช่ไหม
หรือไม่ได้เอาไป
เอาเป็นไปได้ข้างในกระเป๋าเปล่า
เออ
หรือไม่ ก็มีชุดว่ายน้ำอยู่ข้างใน
ไม่อะทำไมนึกถึงตอนที่เราไปเรียนเราต้องแบกหนังสืออะ
มีแมวอยู่ในกระเป๋าด้วยเหรอ
เออ ฮะ
ไม่มี
ทีมงานกำลังจะแกล้งฉันแล้วนะคะบอกว่าให้บอกคุณผู้ชมไปว่ามีแมวอยู่ในกระเป๋าไม่จริง
พี่ส้ม ไม่ได้ท่วมน้อยๆนะ หัวเข่านะคะ
<laughs> หัวเข่า
พี่หัวเข่านะใส่ชุดยังไงอะกางเกงพละก็ต้องถก มันมีท่าผีเสื้อแล้วก็ท่ากบนี่พี่อันนี้คือท่าอะไร
ถ้าเขา อ่ะอันเนี้ย
ผีเสื้อเมื่อกี้
เออนี่หมุดโอ้โห
จ้วง จ้วงนั่นคือผีเสื้อเนี่ยอันนี้กบอันนี้เอ้ยอันนี้กบอุ้ยฉันงงไปหมด
อันนี้ กบอ่ะกบเหมือนกบเลย
โมโห
เหมือนกบจริงๆ เออเอออะฉายแววนะคะคนนี้อาจจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำคนต่อไปของประเทศไทยที่จะได้เหรียญมาครองแน่นอน
ต้องฝาก เราต้องฝากถึงใครไหมอะ
ไม่รู้อะฝากกันเองไปก่อน
ฝากถึง ทีมนักว่ายน้ำทีมชาติแล้วกัน ถ้าเกิดว่าตำแหน่งยังว่างอยู่ก็ฝากคัดน้องเข้าไปด้วยว่ายเก่งเหลือเกินพื้นที่
ถ้าสวยถ้าสวยเออ
น้ำแค่หัวเข่าอะน้องว่ายได้แบบจริงจัง
ใช่สามารถนะ
จ้วงเอาจ้วงเอายัน ห้องเรียนอะ
WeR News ข่าวในมือคุณ